healthservice.tv
healthservice.tv ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรียกว่า 24 ชั่วโมงกันไปเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ add ก็ add เข้ามานะกดไลค์หนึ่งทีก็มาเป็นครอบครัวกับเราได้นะครับผมมีอะไรเข้ามาพูดคุยกันเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มมีทยอยหลายๆอย่างเข้ามาแล้ว
ค่ะ ใช่ไม่ว่าจะเป็นรายการย้อนหลังนะคะ
รายการย้อนหลัง
มีเขาบอกจะมีเบื้องหลังด้วยนะเบื้องหลังการถ่ายทำคุณผู้ชมยังไม่รู้จะเป็นไงเหมือนกันเราไปทำอะไรปล่อยไก่ไว้หรือเปล่านะ
เบื้องหลัง ไอ้ยะ นั่นน่ะสิถ้ามีเบื้องหลังนี่ แต่ปกติเราออกเบื้องหน้าเราก็ไม่ค่อยจะถือ
เบื้องหน้าก็เหมือนเบื้องหลังแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะมากันแบบนี้
ก็เหมือนกันแหละครับผม กงกงโกโก้กันไปนะฮะ
ถูกต้องนะคะไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเราก็คือนั่นแหละแต่ว่าลองดูแล้วกันว่าเบื้องหลังจะสนุกแค่ไหนนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ใน
ครับ
Facebook แล้วก็รวมถึงในแชร์ทีวีอันนี้เนี่ยคุณสามารถติดตามชมมันมีหลายช่องทางใช่ไหมก๊อฟ
ใช่แล้วนะครับผมอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครที่ติดจานดำ PSI
ค่ะ
นะครับผมก็กดเข้ามาเลยช่อง 72 เจอเราเลยนะฮะแชร์ทีวีหรือว่าถ้าเกิดติดจานสีเหลือง
ค่ะ
DTV เนี่ยก็กดเข้ามาที่ช่อง 26เจอเราทุกวันเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าช่องเราโอ้ยมีสาระดีๆไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกมสนุกสนุกอะไรนะกิ่งกระเด้งใช่ไหม
ครับ เก่งกระเด้งเก่งเก่งกระเด้ง
เก่งกระเด้งโอ้ทั้งเก่งทั้งกระเด้งด้วยคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าท่าเต้นเนี่ยจะไม่ซ้ำเลยนะ
ถูกต้อง น่ากลัวเสียยิ่งกระไร
ลำบากพิธีกรอีกแล้วสิคะไม่ว่าจะรายการโอ้ยนมสดอันนี้สาวๆเขาก็เยอะนะคะ
<laughs> นมสด อยากไปอยู่ในรายการนั้นน่ะ
รายการมีอะไรนะพี่อ้วนรีเทิร์นของเรารายการเป๊ะ
พี่ว่าอะไรก็มีเป๊ะ โอ้โห
อะไรสวยเป๊ะใจเป๊ะสารพัดเป๊ะอยากมีชีวิตแบบเป๊ะๆแบบพี่อ้วนรีเทิร์น
สวยเป๊ะ ครับ เห็นเขาบอก รายการนั้นฮิตมากเลยนะตอนนี้
ถูกต้องโอ้ย
คนดูกันแบบ
ส่ง SMS โทรเข้ามากระจุยกระจายเอาเป็นว่านะคะมันอยู่
ถล่มทลายมากเลยนะฮะ
5 โมงถึง 6 โมงครึ่ง
เขาไม่รายการเป๊ะเขาเบียดกับรายการเรามาเลยนะคือหมายถึงว่าคนดูแบบเยอะๆพอๆกันเลย
อุ้ยกล้าพูดนะ
จริงๆ <laughs> กล้าเอาไปเทียบกับพี่อ้วนเขาเนาะ
ใช่เนาะเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า สุขภาพถ้าสุขภาพกายนะครับผมก็ดูรายการเราแล้วก็เลยไปตอนเย็นก็จะมีเรื่องสุขภาพใจนะให้ดูนะฮะเอาง่ายๆดูแชร์ทีวีทั้งวันนี่แหละมีหมดเลยนะครับผม
ค่ะ แน่นอนค่ะอยากให้ติดตามอย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็อยากมีอะไรเพิ่มเติมสามารถเสนอแนะได้เข้ามาที่รายการของเรารวมถึงรายการอื่นด้วยนะคะเราก็จะได้โหเรียกว่าออกแบบรายการให้เหมาะความต้องการของคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม ได้เลยนะฮะ ครับผม ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะครับ 10 โมงถึง 11 โมงครับกับรายการ
คิดได้ Health Service สวัสดีค่ะ
คิดได้ Health Service สวัสดีครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับอย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่าเราจะมาลุยกันถึงเรื่องมลภาวะล้วนๆเลย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันที่ 16 นี้วันศุกร์นี้นะคะก็เป็นวันที่เรียกว่าโอโซนโลกเห็นไหมล่ะคะว่าทั้งโลกเนี่ยเขาก็ตระหนักกันถึงเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมเราคนไทยก็เหมือนกันนะคะก็รายการคิดได้
ใช่
Health Service ก็เลยขอเป็นอีกหนึ่งทางช่วยประชาสัมพันธ์ สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ เรียกว่าให้คนไทยรู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักษาเรียกว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เมืองไทยเป็นจุดเด่นนะ
ครับ
เรามีมากกว่าคนอื่นถ้าเรารักษาเนี่ยรับรองว่าสภาพอากาศของบ้านเราจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
อืม
และที่สำคัญท้ายที่สุดสุขภาพของคนไทยเราทุกคนก็จะดีมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับผมอย่าปล่อยให้มันแย่ลงไปกว่านี้เนาะเพราะไม่งั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจ็บป่วยกันทีหลังแล้วจะว่ากันไม่ได้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยเราก็เลยมีการเกริ่นเขาเรียกว่าทุกมลภาวะที่เกิดขึ้นกับทุกแบบเลยไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าตัวบุคคลเอง
ค่ะ อย่างตัวบุคคลเนี่ยเราอาจจะเลี่ยงได้แต่อย่างธรรมชาติบางทีมันยากเนาะ
อืม ครับ ใช่นะฮะ
แหมแบบเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดแต่ที่บอกไงคะว่าโชคดีว่าภัยธรรมชาติบ้านเราเนี่ยน้อยมากๆที่ก่อมลภาวะทั้งนี้นะคะก็คือให้เอาข้อดีของประเทศเราอะเรียกว่ามาปรับใช้แล้วก็จงภูมิใจแล้วก็อย่าไปทำลายสิ่งที่เราทำกับมืออะมันน่าเสียดายโอกาสนะคะคุณผู้ชม
อืม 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 ถูกต้องนะฮะจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยนะฮะร้องลูกทุ่งไม่เพราะนะฮะไม่งั้นก็อยากจะร้องบ้างนะฮะ
<laughs> โอ้ยถ้าร้องเพราะอย่าเลยค่ะเดี๋ยวคุณจะงานรัดตัวมากกว่านี้นะคะพอมิวสิกลูกทุ่งไหนจะงานพิธีกรนะคะ
อืม โอเค โอ้ไป
เออ
แม่บอกตั้งแต่เด็กแล้วบอกให้แกไปเรียนลูกทุ่ง
จริงเหรอ
จริงฮะแม่มองการไกลแต่ว่าไม่ทันละแม่ขออภัยด้วย
อู้ถ้าลูกทุ่งป่านนี้นะอินเทรน เออ แต่ลูกมองไม่ทันตามแม่ใช่ไหมเออเสียดายเสียดายแต่ไม่เป็นไรเรียนตอนนี้ก็ได้
ลูกมองไม่ทันนะครับผม จะเรียก เอาเหรอเออโอเคเดี๋ยวไปฝึกลูกคอพันชั้นก่อนนะเออโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมคุณส่ง
เออ <laughs>
SMS กันเข้ามาเลยเนี่ยใครที่มีผลกระทบจากอากาศเป็นพิษนะครับผมส่ง SMS กันเข้ามา
ค่ะ
4247276 นะครับเราอยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณ มี เขาเรียกว่าไงนะเจออะไรกันบ้าง
เจอมลพิษทางบ้านทางใดบ้างไม่แน่นะคะคุณอาจจะบอกว่าเนี่ยข้างบ้านของฉันโรงงานโอ้โห
ครับ
มลพิษเยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกินเราจะได้เป็นกระบอกเสียงให้ได้นะเผื่อ
หรือว่า ถูกต้อง
อืม
เออเราเป็นกระบอกเสียงให้ได้ หรือว่าคุณอยู่ในบ้านค่ะอาจจะมีมลพิษ โอ้ยลูกชายตดบ่อยเหลือเกิน
อืม โอ้โห
เนี่ยเจอกันทุกวันอ่ะคุณก็บอกมาได้ เม้นต์มาในรายการใส่ชื่อวงเล็บไม่ว่าคุณแม่หรือคุณเพื่อนคุณลูกอะไรมาก็ได้เขาจะได้รู้ไปเลยว่าบ้านไหน
คุณแม่ให้ลูกกินเนื้อเยอะหรือเปล่า
บ้านไหนอ่านเจอ อ่า
มันเลยเกิดแก๊สในกระเพาะเยอะนะฮะแนะนำให้ลูกเคี้ยวแอร์เอ็กไป
ให้เคียวแอร์เอ็กไปเออหรือไปกินชาบูก็ไม่ใช่กินหมูเป็น 10 ถาด 10จานแล้วก็มาเล่าให้คนอื่นฟังโอ้ยฉันไปกิน10 จานเออฉันอิจฉา
เปลี่ยนเป็นเลอแทน <laughs> กินแต่หมูอย่างเดียว ใครก็ไม่รู้ในรายการเรา อยากกินกับเขาบ้างใช่ไหม
<laughs> อยากกินด้วยเออ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมสาเหตุของการเกิดมลพิษที่เราเกริ่นไปแล้วอย่างแรกเลยก็คือสาเหตุที่เกิดมาจากธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ
อย่างแรก
อ่ะ ภูเขาไฟระเบิดค่ะอันนี้ก็เกิดมลพิษนะคะเลยว่าคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้ว่าภูเขาไฟระเบิดก็สามารถเกิดมลพิษได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ห่างไกลจากคนไทยเหลือเกินบ้านเรานี้ไม่มีภูเขาไฟเนาะ
อู้ ครับ อืม ไม่มีนะมีก็คือเป็นภูเขาไฟเก่าที่คือมอดไปแล้วอะไรอย่างนี้
เออ เออเราก็โชคดีนะไม่ต้องลี้ภัยกันคอยบ่อยๆแต่ว่าเอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะแหมไม่ว่าจะไปประเทศไหนคะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องไปศึกษาต่อคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไปท่องเที่ยวนะคะจงจำไว้ว่าพื้นที่ที่มีภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจะมีมลพิษอยู่สูงมากนะคะเพราะว่าการที่ภูเขาไฟระเบิดนะคะจะเกิดการพ่นของเขม่าวควันนะคะมาในชั้นบรรยากาศจำนวนมากค่ะซึ่งเขม่าวควันเหล่านี้นี่แหละค่ะจะเป็นมลภาวะอากาศที่สำคัญนะคะถ้าคุณสูดดมเข้าไปนะคะหรือคุณได้สัมผัสเนี่ยเรียกว่า
ครับ อืม
เนยภูเขาไฟระเบิดใหม่ครับ
ภูเขาไฟระเบิดได้ค่ะ
ไปสุดเลย รับเนยคนเดียว 4 3 2
สำหรับมลภาวะอย่างหนึ่งนะคะที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนักนะคะเพราะว่าบ้านเรานี่ไม่มีแล้วนะคะนั่นก็คือภูเขาไฟระเบิดค่ะแหมเมืองไทยอาจจะแบบสงสัยมันเกิดมลพิษยังไง
นั่นน่ะสิเพราะว่าภูเขาไฟของบ้านเราเนี่ยมอดดับไปหมดแล้วนะครับถือว่าเป็นภูเขาไฟเก่า
อืม ใช่ค่ะแต่สำหรับต่างประเทศนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไปเที่ยวต่างประเทศจงจำไว้ว่าพื้นที่ที่มีภูเขาไฟระเบิดเนี่ยอันตรายมากๆเลยเพราะว่ามันจะมีเขม่าวควันที่มันพ่นขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศพ่นขึ้นไปพ่นขึ้นไปแล้วเขม่าวควันเหล่านี้ก็ยังตกค้างค่ะพอตกค้างแล้วเวลาคุณสูดดมเข้าไปหรือคุณไปสัมผัสเนี่ยพิษก็จะเข้าสู่ร่างกายและมันไม่ใช่แต่ประเทศนั้นประเทศเดียวนะจำได้ไหมคะเมื่อประมาณสักปีที่แล้วมั้งโซนยุโรปที่มีการไฟไหม้หรือมีการภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเนี่ยเรียกว่ามันจะแพร่กระจายไปสู่พื้นที่ข้างๆ
อืม ครับ อืม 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 อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะคุณอยู่เรียกว่าประเทศใกล้เคียงนะคะหรือประเทศนั้นๆเนี่ยต้องระวังไว้เลยแนะนำว่าถ้าอพยพได้อพยพออกเถอะค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณนะคะ
ครับ อพยพไปเลย ครับอย่างที่เราเห็นในข่าวเนี่ยพอภูเขาไฟระเบิดทีนึงปุ๊บเนี่ย พวกรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการเกณฑ์คนออกจากพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายเลยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมโอ้เห็นอย่างในภาพคือถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยอาจจะคิดว่าภูเขาไฟระเบิดเนี่ยคือมีลาวาไหลลงมาอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีควันที่พวยพุ่งออกมาด้วยแล้วควันตัวนั้นนั่นแหละ
ดูจากในภาพ โอ้ ใช่ มันเยอะมากนะ
คือพอเคยดูภาพข่าวที่มาเป็นควันดูใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ
คือไอ้พวกนี้มันจะตกลงพื้นเป็นละอองแบบดำเต็มไปหมดเลยนะฮะอันตรายมากถ้าเกิดสูดดมเข้าไปเนี่ยก็คืออันตรายต่อสุขภาพเลยใช่ไหม
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วแบบควันเนี่ยนะเขาไม่ได้คือขึ้นเป็นพวยพุ่งขึ้นมาสวยๆแบบนี้ค่ะพอหลังจากที่ภูเขาไฟเริ่มสงบลงเนี่ยเขาจะปกคลุมทั่วท้องฟ้าที่เราอยู่เลยค่ะน่านฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่บริเวณนั้นอันตรายมากๆค่ะ
ครับ อืม อันตรายจริงๆนะฮะแต่ว่าบ้านเราก็อย่างที่บอกแหละเกิดเป็นไทยทำไมโชคดีอย่างนี้นะฮะเราไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ
อา
ภูเขาไฟระเบิด
ค่ะอือฮึ
ฉะนั้นก็ผ่านไปนะครับวันนี้สำหรับใครที่มีญาติอยู่ต่างประเทศก็บอกกันแล้วกันนะฮะมาถึงเรื่องต่อไปดีกว่ามลพิษที่เกิดขึ้นนะฮะตามธรรมชาตินั่นก็คือไฟป่าอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ว่าประเทศไหนก็มีเจอกันหมดนะฮะ
ค่ะ ก็มีและประเทศไทยก็มีนะเยอะด้วย
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในเขตร้อนเนี่ยพอเวลา ช่วงหน้าร้อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าต้นไม้ในป่าเนี่ยพอมันแห้งปุ๊บหน้าร้อน
ค่ะ
ใบเขาเรียกว่าไงกิ่งแห้งพอเกิดการเสียดสีกันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดไฟป่าขึ้นมาได้นะฮะ
เออ สมมติต้นไม้สองต้นพริ้วสวายอยู่ดีๆพอ
ถูกต้อง ผิวสวยๆอยู่
พริ้วสวยๆ
อ่า
พอหน้าหนาวหน้าร้อนก็ตามนะคะพอลมมันพัดค่ะแต่สองอันมันไปคนละทางฟิตฟัดฟิตฟัด
ครับ โอ้โหเห็นภาพมากเลยอ่ะ
ดูทำภาพใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดประกายไฟขึ้นมาพอมันเกิดประกายไฟบางทีแค่เสียดสีกันสองต้นเนี่ยค่ะสองต้นที่มันหนุงหนิงกันอยู่นะคะมันเกิดประไฟ
ฟิตฟัดกันเลยทีเดียว อืม แค่สองต้นเท่านั้น
ใช่ ความร้อนความอบอุ่นแห่งรักของการเสียดสีของสองต้นนี้ก็ได้แผ่ไปทั้งป่าทีเดียวค่ะ
อืม โอ้โห คุณอธิบายถึงเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยอธิบายถึงต้นไม้ไฟป่าจริงๆติดเลทเคยขึ้นไปจังหวัดน่านเหมือนกันในบ้านเรานะคะขึ้นไป
มันดูเลทมาก เหรอนี่อย่างในภาพนี้ ครับ
survey เพื่อทำอีเวนต์รอบแรกนะคะเห็นภูเขาสองลูกโดนไฟป่าเผาทั้งลูกเลยนะคะคุณผู้ชมขึ้นไปอีกทีนับได้10ลูกห่างแค่อาทิตย์เดียว
อืม โอ้โห
มันเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระวัง
คือลามเร็วมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเวลาเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ยก็จะมีนอกจากที่ว่าสูญเสียทั้งเรื่องต้นไม้สัตว์ป่าที่เกิดการสูญเสียแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในการเกิดไฟไหม้เนี่ยนะครับก็จะมีควันเขาเรียกว่าเป็นควันจากควันไฟขึ้นมา
ควันพิษ